แดดแรงขนาดนี้ถ้าไม่มีเสื้อกัน UV ดีๆสักตัวบอกเลยว่าผิวพังแน่นอนค่ะ วันนี้ขอมารีวิวเสื้อกัน UV จากแบรนด์ NEAU ตัวนี้เป็นรุ่นที่เขาเคลมว่ากันแดดระดับ UPF 200 บวกเลยค่ะ อันนี้คือแถบวัดรังสี UV ที่แบรนด์แนบมาให้นะคะพอวางโดนแดดตรงๆเนี่ยสีจะเปลี่ยนเลยทันที แต่พอเอามาไว้ใต้เสื้อ NEAU จะเห็นเลยว่าสีแทบไม่เปลี่ยน แปลว่าเสื้อตัวนี้นะคะกัน UV ได้จริงไม่ใช่แค่คำเคลมเฉยๆ และตัวนี้เขามีใบรับรองผลการป้องกัน UV ชัดเจนนะคะ ค่า UPF 200 บวก เนื้อผ้าเป็นแบบ Ice Silk นะคะ ใส่แล้วจะรู้สึกเย็นไม่ค่อยร้อนเลยระบายอากาศได้ดีมากไม่อับไม่เหนอะผิวนะคะ และที่สำคัญถึงแม้จะซัก100ครั้งคุณสมบัติการกันแดดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทรงเสื้อคือสวยมากนะคะ ใส่แล้วไม่ดูเทอะทะ เพราะว่าเป็นเสื้อ crop นะคะ ช่วยให้รูปร่างดูดีใส่แล้วดูเพรียว ใครมัดผมหางม้าแบบเรานะคะ จะชอบจุดนี้มากเลย เพราะว่าเขามีซิปด้านหลัง hood นะคะ รูดออกมาได้พอดีไม่อึดอัดทำให้ผมไม่เสียทรงและสามารถดึงหางม้าออกมาได้ค่ะอันนี้ก็คือลองนั่งมอเตอร์ไซค์ตากแดดจริง ๆนะคะ รู้สึกได้เลยว่าไม่ร้อนไม่อบกันแดดได้ดี เหมาะสำหรับคนที่ออกไปซื้อกาแฟหน้าปากซอย หรือว่าชอบนั่ง Grab วินบ่อยๆนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเสื้อกันแดดที่ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ทั้งกันแดดได้ดีใส่สบายผ้าไม่ร้อนเพราะเป็น Ice Silk นะคะ และดีไซน์สวยเนี่ยใครกำลังหาเสื้อกัน UV ที่ใช้งานได้จริงตัวนี้จาก NEAU ค่ะแนะนำเลย